รวมสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหนังเรื่อง Transformers ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าในหนังเรื่อง Transformers ภาคที่สองเนี่ยมันจะมีบทหนึ่งที่ถูกตัดออกไปก็ไม่ใช่ใครไหนไกลหรอกครับนอกจากหุ่นที่ก้างเดินได้อย่างฟอร์เล่มนี่แหละครับในบทที่ถูกตัดออกไปเนี่ยมันจะถูกนำเอาไปใส่ในเกมแทนครับซึ่งในเกมเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าพลังของแกเนี่ย โอ พี มากแค่ไหนครับคือในเกมเนี่ยเราอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าแกก็ใช้พลังของแกได้คุ้มนะแต่อย่างน้อยมันก็ดูเก่งกว่าในหนังอีกนะเพราะในหนังมันมีดีแค่อวยและกลับกันมันกลับทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเว้ยฉากตายของแกในหนังเราก็น่าจะรู้กันอยู่ใช่ไหมครับตัวเป็นรูเลยในเกมก็ไม่ต่างอะไรกันครับอย่างน้อยในเกมมันก็ยังเก่งกว่านะถ้าเอาตามความคิดผมนะใน Transformers ภาคที่ หนึ่ง เอ มันก็มีบทหนึ่งที่ถูกตัดออกไปเหมือนกันครับเป็นบทที่แซมเนี่ยตกลงมาจากตึกและจากนั้นเวลามันก็จะหยุดนิ่งไปหลังจากนั้นเนี่ยแซมก็จะถูกดูดเข้าไปใน The Cube ครับซึ่งใน The Cube นั่นแหละเซนติเนลจะโผล่มาบอกวิธีการใช้ The Cube ใส่เมกาทรอนใช่ไหมซึ่งในหนังเราก็ได้เห็นอยู่แต่เป็นฉากที่ถูกตัดออกไปเฉยๆอะไรนะแซมวิ่งเข้าไปเอาเมทริกซ์ใส่เข้าเข้าไปในอกของอะไรนะเมกาทรอนใช่ไหมแค่นั้นแหละแต่ว่าหนักๆเลยเนี่ยมันคือภาคสามครับท่านผู้ชมรู้เปล่าครับว่าในเรื่อง Transformers ภาคที่สามเนี่ยมันมีบทกับซีนที่ถูกตัดออกไปเยอะมากมาเรามาเริ่มอันแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันก็คือบทของดีโน่ความเป็นจริงนะครับดีโน่เนี่ยเขาจะตายตั้งแต่ภาคสามแล้วนะอันนี้คลิปก่อนๆแล้วก็พูดอยู่แต่ขอมายืนยันอีกทีก็แล้วกันความจริงนะครับดีโน่ต้องตายตั้งแต่ภาคสามแล้วนะคือไม่ได้ตายไปภาคสี่นะอันนั้นภาคสี่ถูกตัดบททิ้งเลยแต่ว่าภาคสามเนี่ยควรตายตั้งแต่ภาคสามแล้วครับแล้วก็ตัวละครที่ถูกตัดออกไปในภาคสามเนี่ยเยอะมากๆคือในตัวหนังของภาคสามเนี่ยมันไม่ได้เหมือนแบบว่ามันไม่ได้แบบว่าตัดบทอ่ะมันเหมือนการรีทำใหม่หมดเลยเว้ยซึ่งตัวละครที่ถูกตัดออกไปเนี่ยส่วนมากก็จะมีแต่ฝั่งออโตบอทแหละครับได้แก่วอลแพสวอลแพสเนี่ยครับเขาจะมีร่างแปลงเป็นรถถังนะโผล่มาเป็น mini boss ให้กับเมกาทรอนตบเล่นก็แค่นั้นแหละครับและในตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ถูกตัดออกไปเนี่ยก็จะคือสตาร์โดสเฟียครับสตาร์โดสเฟียเนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวละครนึงนะของกลุ่มออโตบอทที่แบบว่าตัวใหญ่มากๆเลยนะอาจจะไม่เท่าโอเมก้าซูพีมอะไรประมาณนี้แต่ก็ตัวใหญ่แหละแต่ว่าในหนังเนี่ยก็ถูกตัดออกไปครับและนำเอามาใส่ในเกมแทนในเกมเนี่ยเขาจะโผล่มาเป็นบอสให้กับสตาร์ทีมสู้ครับและก็จะโดนสตาร์ทีมฆ่าไปครับนอกจากอะไรนะสตาร์โรสเฟียแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกสามตัวที่ผมขึ้นรูปให้อยู่นี่นะครับสามตัวนี้กูไม่รู้ชื่อนะบางตัวก็ออกชื่อยากมากเลยเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้ชื่อก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเออสามตัวนี้ก็ถูกตัดออกจากหนังเหมือนกันครับถึงแม้สตาร์โรสเฟียจะถูกตัดออกในหนังเนี่ยแต่ก็กลับมาอยู่ในหนัง Rise of the Beast นะถ้าคิดในแง่ดีนะมาตอนนี้เราก็มาอยู่กับฝั่ง Decepticon กันบ้างครับฝั่ง Decepticon เนี่ยตัวละครเนี่ยไม่ได้ถูกตัดนะครับแต่ส่วนมากจะถูกตัดเกี่ยวกับบทมากกว่าอ่ะเรามาดูเมกาทรอนกันก่อนครับเมกาทรอนเนี่ยหลังที่เรารู้ๆกันนะครับว่าภาคหลังๆมาเนี่ยยกเว้นภาคแรกนะพี่แกเนี่ยกากประลมเลยครับแต่ว่าในตัวของเกมเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าพี่แกเนี่ยก็เก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะแม้แต่ตอนที่สู้กับอะไรนะวอลแพสถูกเหมือนกันก็สามารถฆ่าไปได้ง่ายๆเลยนะพอตอนที่พี่แกได้ตัวตัวกับอะไรนะออปติมัสพรามเนี่ยพี่แกก็สู้ได้แบบตึงเลยนะอะไรประมาณนี้แต่บางคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะมันไม่ให้มันตึงได้ไงวะพี่เราเป็นผู้เล่นเราก็เล่นเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอความจริง ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นแบบนั้นแหละครับแต่ว่าในบทหนังเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นไงอันนั้นเป็นบทที่ถูกตัดออกไปก็ถือว่ามึงได้เล่นเป็นตัวอะไรนะเมกาทรอนมึงก็ได้สวมบทเป็นเมกาทรอนอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเรานอกจากเราจะได้เห็นว่าเมกาทรอนเขาก็เก่งประมาณพอสู้กับพรามได้แบบสูสีแล้วเนี่ยสตาร์ครีมก็ถูกตัดบทออกไปเหมือนกันครับเป็นบทที่เขาเนี่ยบุกเข้าไปในฐานทัพของกลุ่มออโตบอทและก็คนเลยนะไอ้เฮียนี่เข้าไปแบบถล่มแบบมั่วเลยนะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับสามตัวละครอะไรไม่รู้หรือลืมชื่อแล้วก็ต่อสู้กับสตาร์โดสเฟียจนสามารถเอาชนะมาได้อย่างน้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีดีแค่เหลี่ยมแล้วก็ปากดีแค่นั้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยในหนังเนี่ยมันถูกตัดบทออกไปเฉยๆแหละให้เราเห็นว่ามันก็มีดีแค่ปากดีแล้วก็หนีอย่างเดียวว่าแหละแต่ในเกมเนี่ยเราก็ได้เห็นถึงฝีมือของสตาร์ครีมจริงๆนะครับว่าอ๋อไอ้เหี้ยนี่มันก็เก่งนะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้มีดีแค่หนีอะไรประมาณนี้นอกจากสตาร์ครีมแล้วเนี่ยก็ยังมีช็อคเวฟอีกนะครับช็อคเวฟเนี่ยมาโลกนานแล้วครับชะตากรรมมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับเมกาทรอนภาคแรกนั่นแหละครับกลายเป็นไอติมซึ่งช็อคเวฟเนี่ยครับมันก็จะเป็นบทดั้งเดิมของตัวมันนั่นแหละครับที่ผมพูดไปหลายๆ อี พี นั่นแหละว่ามันถูกตัดบทซึ่งถ้าใครอยากรู้ก็ไปหาดูกันได้นะครับซึ่งในอะไรนะในตัวเกมเนี่ยเขาจะโผล่มาเป็นบอสให้กับอะไรนะออปติมัสสู้เว้ยหลังจากที่ออปติมัสเนี่ยสู้กับอะไรนะเมกาทรอนแพ้มาใช่ไหมก็ต้องมาเจอกับช็อคเวฟอีกช็อคเวฟเนี่ยครับอย่างที่เราได้เห็นในตัวหนังใช่ไหมว่าพี่แกเนี่ยกากประลมเลยครับทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับไม่แต่สู้กับคนก็ยังลำบากแล้วครับมาเจอออปติมัสควักลูกตาตายอีกครับแต่พอเรามาดูบทดั้งเดิมของแกเนี่ยโอ้โหไม่บอกไม่รู้เลยนะครับว่านี่ว่าไอ้เหี้ยนี่เก่งขนาดไหนเนี่ยถือก็สมว่าเป็นบอสที่แบบว่าเก่งสุดๆเลยนะครับเก่งขนาดไหนเก่งที่แบบว่าถ้าไม่ลุมคือเอาไม่ลงเลยเหรอครับในตัวเกมเนี่ยต้องลุมเลยนะครับถึงจะเอาพี่แกลงครับถ้าไม่ลุมเนี่ยแน่นอนครับว่าออปติมัสเนี่ยโดนพี่แกตบเล่นแน่นอนครับและในเกมเนี่ยเราก็จะได้เห็นถึงอาวุธของพี่แกด้วยนะครับว่าช็อคเวฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีดีแค่ปืนอะไรประมาณนี้เขาก็ยังมีอาวุธต่อสู้ระยะใกล้ด้วยซึ่งมันต่างกันไหมครับว่าในหนังกับในเกมเนี่ยต่างกันแค่ไหนในหนังเนี่ยสู้กับคนยังสู้ยากแล้วครับแต่ในเกมเนี่ยพรามเหรอทิวๆเลยเว้ยถ้าไม่ลุมคือเอาไม่ลงอ่ะนอกจากฝั่งของเอ่อดีเซปติคอนแล้วเนี่ยก็ยังมีฝั่งออโตบอทด้วยนะครับที่แบบว่าไม่เชิงว่าถูกตัดบทนะแต่ก็เอ่ออะไรนะเหมือนปรับสมดุลเหมือนในเกมอ่ะให้ออปติมัสเนี่ยครับคือต่อสู้กับเมกาทรอนอย่างน้อยก็ไม่ให้มันเก่งจนเกินไปครับอย่างน้อยเมกาทรอนเนี่ยก็ยังสามารถอะไรนะรับมือได้แต่ว่าถ้าเราหันมาดูในหนังเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่แกเนี่ยเวอร์จัดๆเลยครับคือมันต่างกันไหมครับว่าออปติมัสเนี่ยในภาคหนึ่งเนี่ยสู้ไม่ได้หลังๆมาเนี่ยเมกาทรอนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับกระป๋องเลยเว้ยซึ่งในเกมเนี่ยเราก็ได้เห็นด้วยนะครับว่าออปติมัสเนี่ยเขาใช้อาวุธของตัวเองหลากหลายมากๆเลยเว้ยเหมือนกับภาพที่ผมขึ้นให้ดูตอน อี พี ที่สิบสองนั่นแหละซึ่งมันก็เป็นบทที่ถูกตัดออกไปเว้ยว่าพี่แกจะได้ตัวตัวกับออปติมัสแล้วก็เมกาทรอนเนี่ยจะได้ตัวตัวกันเว้ยแต่ก็ถูกตัดออกไปแทนเว้ยเสียดายนะที่ไม่ได้ดูสองตัวนี้สู้กันแบบจริงๆจังๆอ่ะเพราะในหนังอ่ะเราก็ได้เห็นนะครับว่าเมกาทรอนเนี่ยถูก nerf จนแบบว่าอะไรนะจนสู้ใครก็ไม่ได้เลยครับคนก็ยังยากแล้วมาสู้กับออปติมัสเนี่ยก็ยากขึ้นไปอีกครับโดยเฉพาะภาคสามเนี่ยไม่ได้สู้เลยครับมัวแต่บ่นครับปืนก็ไม่ได้ reload อีกก็ตายแบบโคตรควายเลยครับเสียดายนะแล้วก็ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่า Transformer เนี่ยมันควรจบตั้งแต่ภาคสามแล้วนะครับแต่ว่า ด้วยความทะลึ่งของผู้กำกับครับอยากทำภาคต่อ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็เจ๊งครับ เพราะว่าออกทะเลขนาดนั้นมันจะไปรอดเลยครับ อีกอย่างตัวบทของภาคสามมันก็ไม่มีช่องโหว่ให้ไปต่อแล้วไง เพราะว่ามันก็จบแค่นั้นแล้วไง แต่ด้วยความที่ผู้กำกับเขาทะลึ่งนั่นแหละครับ เพราะว่าอยากทำภาคต่อไงอย่างน้อยแบบภาคสามมันก็ไปรอดแล้วไง ยังไงภาคสี่เนี่ยก็ต้องไปรอดแน่ ภาคสี่มาเนี่ยเริ่มออกทะเลเริ่มจะไปไม่รอดแล้ว ภาคห้ามาเหรอครับ จบบริบูรณ์ครับ ไปไม่รอดครับ และภาคห้าเนี่ยครับ บทเนี่ยแบบว่ามันก็ไม่ได้ถึงว่าถูกตัดออกเยอะนะ แต่ว่าบทเนี่ยตีกันนานมากเลยครับ บทที่ถูกตัดออกไปเนี่ยคือบทที่แบบว่าพวกเขาเนี่ยต้องสู้กันทั้งเรื่องเลยครับ แน่นอนครับว่าสู้กันทั้งเรื่องมันๆใช่ไหมแต่ก็ถ้ามันไม่มีเหตุผลหรือไม่มีอะไรเนี่ยมันสู้กันทั้งเรื่องคนดูมันก็เบื่อแล้วแหละเว้ย ซึ่งนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหนังเรื่อง Transformers จักรวาลของผู้กำกับไมเคิลเบย์โอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วครับกับการทำคลิปในวันนี้นะซึ่งเป็นคลิปที่รวบรวมข้อมูลที่แบบว่าอะไรนะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมเกี่ยวกับตัวหนังว่ามันมีตัวละครไหนที่ถูกตัดบทออกไปบ้าง แล้วก็มีตัวไหนที่ไม่ถูกใส่เข้ามาในหนังบ้าง ก็เรียกได้ว่าโคตรเยอะเลยนะ เยอะยังมีเยอะกว่านี้อีกนะ ซึ่งผมก็ไม่สามารถเอามาพูดได้หมดนะ เพราะว่า สองสาม ชั่วโมงนี่ก็คงจะไม่จบนะ เพราะฉะนั้นผมพยายามสรุปให้มันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้แล้วนะครับ เออ ซึ่งก็ถ้าข้อมูลผมเนี่ยพูดผิดตรงไหนเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แต่คอมเมนต์มาบอกกันดีๆหน่อยนะเว้ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่อยเจอกันครับ บ๊ายบาย